สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปเป็นคลิปที่สองของวันนะครับผม วันนี้ก็จะมา ลงสูตรดับสามตัวบนให้แล้วก็แต้มดับนะครับผม แล้วก็เลขเด่น บนล่างในสูตรเดียวกันนะครับผมตามต่อกับสูตรที่เข้านะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันนะครับผมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่งศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้จะมีผลในวันที่หนึ่ง ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมอย่าเชื่อเลขดังอย่าฟังเลขดับนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับจะเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆเท่านั้นนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วก็นำเสนอ แนวทางให้นะครับ สูตรที่เดินดีเดินเข้าไม่เคยหลุดก็เอามานำเสนอต่อเพื่อนๆก็เท่านั้นเองนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับสามตัวบนไปกลับนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้เดินดับยาวเดินดีร้อย สามสิบงวดแล้วนะครับน่าจะร้อยสามสิบงวดแล้วยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุด อันนี้ผมก็เคยลงให้เพื่อนๆนะครับแต่ผมจะใช้เลขคงที่ไว้สามกับเจ็ดนะครับเพื่อนๆคงจะจำกันได้นะครับ เลขคงที่ผมจะมีสามกับเจ็ดสูตรนี้นะครับผมผมเคยทำอยู่ แล้วก็หลักร้อยบนก็บวกหนึ่งคงที่นะครับผม ร้อยสามสิบงวดนะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับผมดับสามตัวบนไปกลับนะครับผม ทีนี้เราก็มาดู สูตร เลขเด่นบนล่างนะครับ แล้วก็ดับแต้มรวมสามตัวบนในสูตรเดียวกันนะครับผมเรามาตามกันต่อนะครับ อันนี้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ได้ห้ากับหกนะครับเลขเด่นห้ากับหก หกก็ ไปเข้าล่างนะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับผม เลขดับแต้มสามตัวบนก็คือหกอีกสูตรหนึ่งก็คือเจ็ดนะครับผม เจ็ดก็ดับผ่านหกก็ดับผ่านนะครับตำแหน่งนี้เคยหลุดมาครั้งหนึ่งนะครับผม รู้สึกว่าห้าสิบกว่างวดนะครับ ก็เดินคู่กันมานะครับแต่ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับผม เราก็มาตามกันต่อนะครับงวดล่าสุด รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองสองตัวล่างออกศูนย์หกนะครับผม หกก็มาเข้าสองตัวล่างนะครับหลักการวิธีคิดคำนวณเราก็จะใช้เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม หรือว่าจะเอาเลขท้ายครั้งที่สามก็ได้นะครับนับง่ายๆนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับครั้งที่สี่นะครับผม หลักสิบ ครั้งที่สามก็คือสี่หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือศูนย์นะครับผม สี่บวกศูนย์ก็จะได้สี่ สี่บวกหนึ่งของที่ก็จะได้ห้านะครับ เด่นบนล่างงวดประจำวันที่หนึ่ง ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราก็จะได้สี่ห้านะครับเลขดับแต้มรวมสามตัวบนก็คือห้านะครับไม่ใช่สี่นะครับคือห้า อีกตัวหนึ่งก็คือสามนะครับสามนะครับผม เห็นไหมครับอันนี้งวดก่อนดับหกนะครับดับแต้มหก แต้มรวมสามตัวบน แล้วก็แต้มรวมสามตัวบนอีกสูตรหนึ่งในสูตรเดียวกันนะครับก็จะได้เจ็ดงวดนี้ได้สามนะครับผม สามนี้ผมก็มั่นใจอีกครั้งนะครับว่าดับผ่านแน่นอนนะครับผม เพื่อนๆตัดทิ้งได้เลยนะครับสำหรับสามตัวบนที่ผมลงให้ถ้าเป็นแต้มสามแต้มหกนะครับ ผมจำขึ้นใจครับแต้มหกแล้วก็แต้มสามแต้มนี้นะครับผม ตัดทิ้งได้เลยนะครับตัดทิ้งได้เลยแต้มสามนะครับ ไม่ใช่ว่าเด่นสามนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับผม คือแต้มรวมสามตัวบนคือแต้มสามนะครับ อย่างเช่นศูนย์ สาม สามนะครับ ถ้าในเด่นศูนย์มีก็ตัดทิ้งนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สองอย่างนี้นะครับตัดทิ้งนะครับผมแล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนี้ก็คือแต้มสามนะครับผมแล้วก็ ศูนย์ สอง เก้าอย่างนี้นะครับไออันนี้ไม่ใช่ ศูนย์ สี่ เก้าอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือแต้มสามนะครับถ้ามีศูนย์ สี่ เก้านะครับที่เด่นศูนย์นะครับตัดทิ้งได้เลยนะครับสำหรับแต้มรวมสามตัวบนนะครับผม เด่นบนล่างก็คือสี่กับห้านะครับดับแต้มรวมสามตัวบนก็คือห้าตัวนี้แล้วก็แต้มสามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ทำรีบๆเร่งๆนะครับผม ก็เสียงแอร์มันดังรบกวนไปหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับผมไม่ว่ากัน ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม